นะฮะจัดการตนเองคือสามารถตัดสินใจ ได้ทุกอย่างมันจะคนละอย่างกับของพัทยานะฮะพัทยานั่นเป็นเมืองเขาเรียกเมืองอะไรนะครับ นครพัทยาเป็นเขตเศรษฐกิจนะเป็นเขตเศรษฐกิจขึ้นมาแต่ จังหวัดจัดการตนเองเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยเรื่องงบประมาณนะครับเรื่องงบประมาณเรื่องการตัดสินใจที่จะทำอะไรที่เป็นของยุทธศาสตร์ของจังหวัดสามารถตัดสินใจทำได้เลยนะครับถ้าโครงการนี้ สำเร็จพิษณุโลกน่าจะเป็นจังหวัดที่2นะครับจังหวัดที่2ของประเทศไทยต่อจากนครปฐม สังเกตนครปฐมทำไมถึงเจริญนะ ตระกูลสะสมทรัพย์นะครับทั้งคุณชัยยาคุณชัยยศนะฮะผลักดันตัวนี้ขึ้นมาเป็นจังหวัดปกครองตัวเอง นะครับ ผังเมืองวางเอง ภาษีบางตัวเวฟให้โรงงาน คุยกับศุลกากรกับคลังกับพาณิชย์ได้โดยตรงนะครับอันนี้ถ้าเราทำได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจเป็นโอท็อปเป็นโรงแรมนะครับเป็นร้านอาหารพวกนี้จังหวัดจัดการตนเองเนี่ยถ้ามีการรวมกลุ่มของเอกชนดีๆนะครับก็สามารถคุยว่าความต้องการเอกชนต้องการอย่างนี้ จังหวัดว่ายังไงนะครับ ข้อที่9นะครับร่วมเปิดคลินิกนะครับรับ ปรึกษาปัญหาผู้ที่รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยจังหวัดพิษณุโลกครับงานนี้จัดโดยสสว วันนั้นมีใครเข้าร่วมบ้างครับผม มีผมมีคุณกิฟต์มีคุณบุญทรัพย์
มีคุณใหม่
มีคุณท็อปมีคุณใหม่ ตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยผมต่อรองก็คือกระทบทั้งทางตรงเนี่ยเราไม่มี แต่กระทบทางอ้อมเนี่ยมีสสวนะครับลองจำชื่อนี้ไว้สสวเนี่ย เขาจะให้งบประมาณเราได้นะครับอย่างแรกคือสนับสนุนผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว อย่างที่สองคือสนับสนุน ด้าน พัฒนา บรรจุภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชนครับ ของเรามีนะฮะ ลองดูนะครับถ้าคุยกับศูนย์ส่งเสริมได้ ของวิสาหกิจชุมชนตอนนี้ ของเราเป็นยังไงบ้างครับ สมาชิก ผ้าทอตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ วิสาหกิจชุมชนนี่ ของอยู่ตรงเกษตรบ้านกลางป่ะคะ
ครับผมคือตอนนี้เราจะแยกคือ สมาชิกของเราจะมี OTOP ใช่ไหมครับมีวิสาหกิจชุมชน
โอท็อป
ครับผมแต่ตัวนี้ก็คือสสวนะฮะงบประมาณของสสวเนี่ยเขาสามารถช่วยเราได้ในเรื่อง พัฒนาผู้ประกอบการท่องเที่ยวและอย่างที่สองก็คือ ด้านบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งนะครับเพื่อส่งเสริมตัวนี้ได้นะครับถ้ายังไงเป็นสมาชิกของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่2นะครับลองคุยดูว่าสสวตัวนี้มีประโยชน์
ภาคที่สอง
นะครับคราวที่แล้วเข้ามา ก็มีหลายคนได้โครงการกลับไปนะครับถ้าคราวหน้ามีทางสมาคมจะแจ้งให้สมาชิกทราบเหมือนคราวที่แล้วอีกครั้งนะฮะ
ตอนนั้นของเขาไม่ได้แพ็กเกจจิ้งนะเขาให้ สติกเกอร์
ครับผม
ของอุตสาหกรรมผ้าให้สติกเกอร์
ครับขอซื้อมาเสริมให้ใช่ครับผม
แล้ว พี่ก็ขอแพ็กเกจเขาอ่ะขอถุงอ่ะแต่เขาบอกว่าอย่างนี้งบไม่พอ
ครับผม ครับใช่ครับ
ก็ไปได้จากโอท็อป
ใช่อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับของสสวนะฮะสสว ถึงงบกำงบปีหนึ่งประมาณเกือบพันล้าน
ปีนี้ต้องขอ
ใช่ครับเดี๋ยวลองคุยดูนะครับลองปรึกษากันดูว่าเราสามารถ
ปีที่แล้วบอกงบไม่มี
ทำยังไงได้บ้าง
ต้องขอแล้ว
นะครับ ข้อที่10นะครับเชิญเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภูแผงม้านะครับ วันนั้นมีผมมีคุณบุญทรัพย์นะครับมีคุณชัย มีคุณบิ๊กนะครับมีป้าแดงแล้วก็มีน้องสมาคมขึ้นไปเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภูแผงม้า แล้วเราก็ตามต่อด้วยสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ บ้านใหม่ล่องกล้า ไปดูซากุระ ไปนครไทยนะครับน้ำตกแก่งโตน นะครับมีภาพไหมครับ
มีครับ
ต้องถามก่อนว่าเป็นรูทท่องเที่ยวใหม่นะฮะตอนนี้กำลังให้ใช่ครับผมกำลังทำรูทออกมานะฮะมีคนต้องการก็คือ
ซากุระ โป้งอะไรใช่
ตอนนี้เขาอยากได้วันเดียวอยู่เราทำรูทขึ้นเขื่อนลงเข็กนะฮะเดี๋ยวให้บริษัททัวร์ในสมาคมเนี่ยถ้ามีออกแล้วขายแต่ ให้บวกให้สมาคมด้วยสมมติหัวละ100ก็เป็น102 บาท หัวละพันก็อาจจะเป็น1,100อีก100เนี่ยตัดเข้าสมาคมแต่ใช้แพ็กเกจทัวร์ตัวเดียวกันนะครับน้ำตกแก่งโตน หลายคนยังไม่เคยรู้ ว่ามันมี
ไปแข่งโฟม
ผู้ว่าไม่เคยไป ยุทธศาสตร์จังหวัดไม่เคยไป หัวหน้าสำนักงานจังหวัดไม่เคยไปที่ไปเนี่ยผมรู้มาจากเกษตรจังหวัดคุณวีรศักดิ์นะฮะวันนั้นไปเป็นวิทยากรท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วแกบอกมา มีโอกาสก็เลยไป
อยู่
ความพิเศษของมัน จะเป็นลำน้ำยาวขึ้นไปประมาณสัก2 กิโลนะครับ น้ำอยู่ซ้ายมือขวามือจะเป็นลานหิน นะครับระดับน้ำขึ้นสูงสุดยังไงก็ยังมีลานหินเหลืออย่างน้อยประมาณ 15-20 เมตรสามารถเดินเลาะไปได้นะครับสามารถเดินเลาะไปได้ แล้วมันก็จะมีโบก คล้ายๆ3,000 โบกครับแต่โบกนี้มันจะไม่ใหญ่มากนะแล้วอันนี้ข้างๆซ้ายมือที่เห็นจะเป็นป่าชุมชน มีป่าชุมชนมีเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีคนเข้าไปจับ ไม่มีคนเข้าไปจับด้านการท่องเที่ยวนะครับแต่ถ้าการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องดูว่าไปแล้วมันมีความปลอดภัยหรือเปล่าลานกลางเต็นท์มี นะครับเดี๋ยว ขออีกภาพหนึ่งเนี่ยครับผมคือความใหญ่ของมันนะฮะมันจะเป็นลานกว้างเลยถ้าหน้าน้ำเนี่ยลงมาเนี่ยครับมันจะแผ่ออกมาเกือบเต็มลานเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งขวามือนี่สามารถเดินได้ยาว นะครับ เดี๋ยวช้างลองดูเนาะเนี่ยตัวทัวร์ตัวนี้ แต่ขายตัวเดียวขายไม่ได้ครับต้องขายผนวกรวมอยู่ที่ว่าเราจะไปรวมกับอะไร นะครับ มันจะมีสาหร่ายสีเขียวๆที่สามารถทานได้อะสาหร่ายเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ผำใช่ครับมีผำมีปลาเฉพาะอย่างนะครับและในบริเวณใกล้ๆกันมีห้วยหินตะเข้นะครับ
มีจระเข้
อันนี้ ใช่ครับผมเป็นหัวจระเข้นะครับเนี่ยครับซ้ายมือเป็นน้ำข้อดีของมันก็คือน้ำไม่ลึก เล่นได้ตลอดปีทั้งปีแล้วก็มีเด็กก็สามารถเล่นได้และปลอดภัย
จากถนนแยก
จากถนน
ถนน หลักอะเนาะตรงนครไทยอะเข้าไปถึง
ครับผม จากถนนหลักเข้าไปไม่น่าเกินสัก2 กิโลนะ
เมื่อวานผม
ถึง
3.7 ครับ
3.7 กิโล
เห็นป้ายแล้วแหละ
มีป้าย
ครับผม 3.7 กิโลนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวอาจจะเปิดไอตัววิดีโอให้ดูทีหลังนะครับ ครับข้อ 11 นะครับ เชิญร่วมพิธีเปิดคริสต์มาสนะครับณวงเวียนรถไฟฮะอันนี้ ก็เข้าร่วมกันทุกปีนะครับมหกรรมอาหารจัดพร้อมขึ้นมานะครับวันที่ 25 เนี่ยจะมีการประดับต้นคริสต์มาส